นุช
โอ๊ยนี่เจนเองค่ะ
นุช
โอ๊ย
นุช ทำไมนุชทำแบบนี้กับพี่
หนูขอโทษค่ะ
นุชไม่รักพี่แล้วเหรอ นุชไม่รักพี่แล้ว
น้องเจน
มีอะไรคะ
พี่ขอพ่อมาอยู่ด้วยนะ
อืม ทำไมพี่วินถึงอยากให้พ่อมาอยู่ด้วยล่ะคะ
ก็ตั้งแต่แม่พี่เสียไป พ่อก็เริ่มมีอาการความจำเสื่อม ตอนนี้ก็หลงหลงลืมลืมหนักกว่าเก่าอีกอะ
แล้วที่พี่วินบอกว่า นาน้ำดูแลอยู่ล่ะคะ
อ๋อ ตอนนี้น้าน้ำเขาทำงานอ่ะ เขาจะกลับมาดูแลก็ต่อเมื่อเขาเลิกงานแล้ว
อืม ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเจนดูแลท่านให้เอง
จริงนะ ขอบคุณเจนมากๆเลยนะครับ
พ่อพี่วินก็เหมือนพ่อเจนนั่นแหละค่ะ
เจน พาพ่อมาแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
นุช นี่นุชหรือเปล่า
พ่อครับ นี่เจนแฟนผมครับ ไม่ใช่แม่นุชซะหน่อย
แม่นุช
แม่พี่เอง
อืมคุณพ่อกินอะไรมาหรือยังคะเดี๋ยวเจนไปเตรียมกับข้าวให้
ผมกินมาแล้วจ้านุช
เออ งั้น เดี๋ยวพ่อไปนอนเล่นข้างบนก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาขึ้นไป
พ่อเป็นยังไงบ้างคะ
หลับไปแล้วนะ เอ่อ เรื่องเมื่อกี้ พ่อคงรักแม่นุชมาก ก็เลยมองผู้หญิง ทุกคนเป็นแม่นุชน่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
งั้น พี่ฝากดูแลพ่อด้วยนะ พี่ไปทำงานก่อนละ
ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะ
ไปละ
นุช นั่นนุชจริงๆด้วย พี่คิดถึงนุชจังเลย
พ่อคะ นี่ เจนเองค่ะ
นุช มามา มาให้พี่กอดด้วยสิ
เออพ่อคะ ไม่ใช่แม่นุชค่ะ
นุช นุช
โอ๊ยนี่เจนเองค่ะ
นุช
โอ๊ย
นุช ทำไมนุชทำแบบนี้กับพี่
เออ หนูขอโทษค่ะ
นุชไม่รักพี่แล้วเหรอ นุชไม่รักพี่แล้ว นุชไม่อยู่กับพี่แล้ว นุช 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 นุช
พ่อ พ่อคะ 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 พ่อคะ พ่อ
อ้าวเจน เป็นอะไรเนี่ย
พ่อหายไปอ่ะพี่วิน เจนขอโทษ เจนเป็นต้นเหตุที่ทำให้พ่อหายไปอ่ะ
ไม่เป็นไรนะคนดี พี่รู้ว่าพ่อไปไหน เราไปหาพ่อกัน ไป
เจนว่า เราพาท่านไปหาหมอดีกว่าไหมคะ
จะดีเหรอ
คนที่ดูแลท่านได้ดีที่สุดก็คือหมอ ยิ่งไม่ได้รับการรักษาก็จะยิ่งแย่ แล้วยิ่งปล่อยไว้คนเดียวแบบนี้ ก็จะยิ่งจมอยู่กับอดีต เจนเข้าใจนะคะว่าการที่เสียคนรักไปมันเสียใจมากแค่ไหน ยิ่งอยู่ด้วยกันมานาน ยังไงก็ทำใจยากค่ะ
งั้น เดี๋ยวพี่พาพ่อไปหาหมอเอง
เจนจัดการเอง พ่อคะ เรากลับบ้านกันนะ
นุช นุชมารับผมกลับบ้านจริงเหรอ
ค่ะ กลับบ้านของเรากันนะคะ
เจน ไม่เป็นอะไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะ เจนเข้าใจ
นุช เรากลับบ้านกันนะนุช ไป
เอ่อ พ่อคะแม่คะ งั้นเจนไปเรียนก่อนนะคะ
จ้ะ
จ้ะลูก
สวัสดีค่ะ
ขับรถดีๆนะลูก
ค่ะ
ถ้างั้นผมไปทำงานก่อนนะ
เออคุณคะ ฉันขอไปไซต์งานด้วยคนนะคะ คือมันเหงาว่า อย่างน้อยก็ไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
แต่ไซต์งานผมมันร้อนนะ คุณจะทนรอผมไหวเหรอ
ไหวค่ะ ฉันนั่งรออยู่แถวที่พักคนงานก็ได้ไม่เป็นไร คืออย่างน้อยมันก็ทำให้ฉันหายเบื่อได้บ้าง ฉันอยู่แต่บ้านน่ะจะเฉาตายอยู่แล้วนะคะคุณ
ก็ได้ แต่คุณอย่าบ่นนะ
จ้ะ ฉันสัญญาเลยนะว่าฉันจะทำตัวดี
แล้วแต่คุณ
ๆ ค่ะ
ถึงไซต์งานแล้ว ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวนุชรอพี่ตรงนี้ก่อนนะ พี่จะไปดูหน้าไซต์งานแล้วถ้ามีอะไรเนี่ยนะ นุชเรียกคนงานได้เลยนะ
ได้ค่ะ คุณเนี่ยน่ารักที่สุดเลย
แต่คุณแน่ใจเหรอว่าอยู่ได้อะ
โอ้ยแน่ใจค่ะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คุณทำงานให้เต็มที่เถอะ ฉันดูแลตัวเองได้
แน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ นี่ ฉันมีลูกจนโตเป็นสาวแล้วนะคะ ไม่ใช่เด็กๆที่ร้อนนิดร้อนหน่อยจะงองแง หืมคุณไปเถอะค่ะ
จ้ะ งั้นเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ ไปเถอะค่ะ <laughs> โอ้ย ร้อนจริงๆเลย โอ้ยนี่ฉันคิดถูกคิดผิดเนี่ยที่ตามมาเนี่ย พัดลมสักตัวก็ไม่มี
น้ำมาแล้วครับเจ๊ ขอขอโทษครับ
นี่ เธอทำน้ำหกใส่ฉันเนี่ยเธอต้องรับผิดชอบนะ รู้ไหม ว่าเสื้อฉันเนี่ยราคาเป็นหมื่นเลยนะ
ขอโทษครับ ผม ไม่มีเงินซื้อคืนเจ๊หรอกนะครับ
ถ้าเธอไม่มีเนี่ย เธอก็ต้องรับผิดชอบนะ
แล้วจะให้ผมรับผิดชอบยังไงครับ
รับผิดชอบแบบนี้ไงล่ะ เธอยังใช้หนี้ฉันไม่หมดเลยนะวิน
เจ๊จะให้ผมชดใช้อีกเมื่อไหร่ดีล่ะครับ
วันนี้ดีไหมล่ะ
เฮียจะไม่สงสัยเราสองคนใช่ไหม
อืม ฉันมีวิธีของฉันน่ะ
ครับ
จุ๊บจุ๊บ
อ้าวเจนมีอะไรหรือเปล่าลูกเห็นมารอพ่อหน้าห้อง
อืม เจนแค่อยากจะถามว่า ช่วงนี้มีเรื่องอะไรน่ายินดีหรือเปล่าคะ
เปล่านะ
คือเจนเห็นแม่ยิ้มเล็กยิ้มน้อยกับโทรศัพท์ เจนว่ามันแปลกๆอะค่ะ
ลูกคิดมากไปหรือเปล่า
ไม่นะคะ โดยปกติแล้วคนที่ยิ้มเล็กยิ้มน้อยกับโทรศัพท์ ถ้าไม่ได้คุยกับคนรัก ก็น่าจะมีเรื่องที่น่ายินดีนะคะ แต่ ไม่เห็นแม่พูดอะไรสักคำ
แม่คงจะบอกเราทีเดียวเลย เพราะว่าหนูคิดมากนะ ไปเรียนเถอะนี่สายแล้วนะ
ค่ะ
คุยกับใครเห็นส่งจุ๊บให้กัน
ก็วินมันแชทมาสารภาพรักนะสิเออไม่ใช่ คือ วินเนี่ยมันแชทมาบอกว่าขอคบกับน้องเจนน่ะ แล้วก็ ส่วนไอ้ที่ส่งจุ๊บเนี่ย มือคุณไปโดนหรือเปล่าคะเพราะว่า ฉันแชทค้างอยู่นี่ ถ้าไม่เชื่อคุณจะเอาโทรศัพท์ไปดูไหมล่ะ
ก็แล้วไป ไอ้วินนี่มันหมาวัดจริงๆเลยนะ คิดจะเด็ดดอกฟ้าลูกสาวกูเนี่ย ทั้งทั้งที่มันมีแฟนอยู่แล้ว
วินมีแฟนอยู่แล้วเหรอ
คบกันหนึ่งปีได้แล้วมั้ง
อ๋อเหรอ
ถ้างั้นผมไปทำงานก่อนนะ
นี่ ฉันไปด้วยคนได้ไหมคะ
จะไปทำไมมันร้อนไม่ใช่เหรอ
แหมก็ ฉันก็จะได้ไปคุยกับไอ้วินที่มันรู้แล้วรู้รอดไปสิคะ แหม มาขอเป็นแฟนน้องเจนได้ยังไงมีแฟนอยู่แล้วเนี่ย ไอ้วินเนี่ยมันวอนจริงๆนะคะคุณวอนจริงๆ ค่ะ
อ้าวดี
คะเฮีย หน้างานมีปัญหาคะเฮีย
ได้ได้เดี๋ยวฉันจะรีบไป เออ เดี๋ยวใช้วินมาหานะ
ค่ะคุณ
ไปบี
เฮียให้มาหาเจ๊มีอะไรเหรอครับ
แหมนี่ เธอเนี่ยยังใช้หนี้ฉันไม่หมดเลยนะวิน หืม
เออเจ๊ครับ ตรงนี้ไม่เหมาะมั้งครับ
แหม คนงานน่ะเข้าไปหน้าไซต์กันหมดแล้วเธอจะกลัวอะไรล่ะ อืม เธอเนี่ยนะ
เป็นอย่างที่ผมคิดไม่มีผิด
คุณที
คุณนี้มันไม่รู้จักพอเลยจริงๆผมพยายามที่จะปล่อยผ่าน พยายามที่จะให้คุณแก้ตัว คุณก็ยังไม่รู้จักที่จะสำนึก
ก็ วินมันยั่วฉันก่อนนี่คะคุณ
ถ้าผู้หญิงมันไม่ให้ท่านะ มีเหรอเด็กมันจะเล่นด้วย
นี่ฉันเปล่านะคะคือฉันฉัน
เลิกแก้ตัวได้แล้ว ผมอะขยะแขยงคุณเต็มที่แล้ว นี่ คุณเลิกเสแสร้งแกล้งทำได้แล้วนะทุเรศ
เจนผิดหวังในตัวแม่มากค่ะ ไม่คิดเลยนะคะว่าแม่จะเป็นได้ขนาดนี้
เจนฟังไว้ก่อนนะลูก
เห็นคาตาขนาดนี้ยังต้องฟังอะไรอีกเหรอคะ เจนโตแล้วนะคะแม่เจนคิดได้ว่าอะไรดีไม่ดีแล้วอีกอย่างนะคะที่เจนอยากจะบอกแฟนพี่วินเนี่ยเขาเพื่อนเจนค่ะเขาบอกเจนเรื่องแม่หมดแล้ว เจนไม่จำเป็นต้องฟังคำแก้ตัวจากแม่แล้วค่ะ เจนบอกตรงๆเลยนะคะแม่ เจนอาย แม่ได้ยินไหมคะว่าเจนอาย
เจน แม่ขอโทษ
เก็บคำขอโทษของแม่ไว้เถอะค่ะ ต่อแต่นี้ไป เจนจะไปอยู่อังกฤษกับป้า
เจน คุณที ช่วยอธิบายให้ลูกฟังหน่อยสิคะ
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น เราจบกันตรงนี้ เธอชอบแบบนี้ ฉันว่านะ เธออยู่ตัวคนเดียวนะดีแล้ว
คุณที คุณที วิน
เจคะ คนนี้แฟนหนูค่ะ รอบก่อนหนูให้ยืมได้ แต่รอบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ
เฮียให้เงินผมมาก้อนหนึ่ง เพื่อเป็นการขอโทษเรื่องเจ๊ ผมขอไปใช้ชีวิตอยู่กับแฟนผมนะครับ
วิน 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 บี บี
อะไรไม่ดีก็เลิกเถอะค่ะเจ๊ หนูไม่ว่างที่จะมารับฟัง หนูจะไปทำงานค่ะ
โอ้ยบี บี ไม่ ไม่นะ